สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ โรงเรียนพนมศึกษา
โรงเรียนพนมศึกษาตั้งอยู่เลขที่ 158 ถนนสุราษฎร์ตะกั่วป่า หมู่ที่ 1 ตำบลพนม อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตราประจำโรงเรียนมีสัญลักษณ์รูปเทพพนม ปรัชญาโรงเรียน ปัญญา เป็นรัตนะของนรชน สีประจำโรงเรียน สีม่วงเหลือง ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือดอกแก้ว
ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 911 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 53 คน บริหารงานโดย นางผกาสามารถ ผู้อำนวยการโรงเรียนพนมศึกษา นายเดโชแก้ววิหก รองผู้อำนวยการโรงเรียน รับผิดชอบงาน ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน และฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวณัชยาถนิมการ รองผู้อำนวยการโรงเรียน รับผิดชอบงาน ฝ่ายบริหารงานวิชาการ และฝ่ายบริหารงานบุคคล
โรงเรียนพนมศึกษาได้รับการรับรองให้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ โรงเรียนต้นแบบ1อำเภอ1โรงเรียนในฝัน โรงเรียนคุณธรรม3ดาว สถานศึกษาพอเพียง และศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาครับ
โรงเรียนของเราจัดการศึกษาทั้งห้องเรียนทั่วไปและห้องเรียนพิเศษ โดยในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จะมีห้องเรียนระดับละ 5 ห้องเรียน ส่วนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจะมีห้องเรียนระดับละ 4 ห้องเรียน รวมทั้งหมดเป็น 27 ห้องเรียนค่ะ โดยจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ และนี่คือห้องเรียนพิเศษ SME Science and Math Program หรือห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ค่ะ
So I will ask the three questions. Number one is for you. How is the weather today?
The weather is sunny.
Okay, very good. Then we go to number two. What weather do you like?
I like snow.
Okay, very good. Number three, the hardest question. What is the weather like in Europe?
The weather in Europe is cold in winter and hot in summer.
Okay, cold in winter and hot in summer. Very good. You can clap your hands.
รวมถึงยังมีห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ที่มีอุปกรณ์การทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ครบครันทันสมัย ได้รองรับทั้งนักเรียนห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนทั่วไปครับ
ต่อไปมาลูกมา ทีนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของโครงสร้างของหัวใจที่ลูกเอามาจากบ้านนะคะเอาทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าหัวใจหมูที่เรานำมาเนี่ยซีกไหน
ในคาบว่างหรือหลังจากทานอาหารเสร็จนะคะ พวกเราก็จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ โดยการหาข้อมูลหรือว่าสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ จากแหล่งเรียนรู้ณห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ค่ะ
และนี่ก็คือห้องที่เด็กไทยในศตวรรษที่ 21 อย่างพวกเราโปรดปรานมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ที่จะพาพวกเราเปิดประตูสู่โลกกว้างครับ
Technology opens many doors to the world wide.
ในทุกวันศุกร์นักเรียนจะแต่งกายด้วยชุดวิถีพุทธ และคุณครูจะสวมเสื้อสีขาว เนื่องจากโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 13 โดยคาบที่ 1 ในทุกๆวันศุกร์จะเป็นคาบวิถีพุทธ ซึ่งจะมีกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระและนั่งสมาธิ อีกทั้งยังมีคุณครูเวรคอยสับเปลี่ยนกันให้ความรู้ในด้านของคุณธรรมและจริยธรรมครับ
และนี่คือลานธรรม ในบางคาบคุณครูก็จะนำพวกเรามาเรียนวิชาพระพุทธศาสนา หรือจัดกิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา และประเพณีวัฒนธรรมไทยที่นี่ครับ และนี่คือห้องจริยธรรม
ในทุกๆ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะคะ ก็จะมีกิจกรรมตักบาตรรับอรุณค่ะ โดยครูที่ปรึกษาและนักเรียนนะคะ ก็จะนำปิ่นโตข้าวสารอาหารแห้งมาตักบาตรพระสงฆ์ค่ะสำหรับข้าวสารอาหารแห้งอาหารกระป๋องนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะนำไปถวายวัดค่ะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะนำไปบริจาคให้กับผู้ที่ยากไร้หรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือต่อไปค่ะ
และนี่ก็คือ
หอประชุม
สนามหญ้าไว้ทำกิจกรรมหน้าเสาธง
หรือสนามกีฬาของพวกเราทุกคน
ตลอดระยะเวลาปีการศึกษา 2565 สถานศึกษามีกระบวนการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของภาคีสี่ฝ่าย คือ ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน เพื่อให้เป็นไปด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ยุติธรรม ชัดเจน โปร่งใส ตรวจสอบได้ และให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วม อีกทั้งสถานศึกษามีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย จัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามศักยภาพของผู้เรียน และเป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัด ทำให้สถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ซึ่งแสดงให้เห็นในเชิงประจักษ์ว่า สถานศึกษาประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการดังนี้ รางวัลของสถานศึกษา 1. โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา 2. โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ 13 3. โรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนดี 3 ดาว 4. โรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ระดับดีเยี่ยม 5. รางวัลชมเชย กิจกรรมบริษัทสร้างการดีระดับมัธยมศึกษา รางวัลของผู้บริหารสถานศึกษา 1 รางวัลคุรุคุณธรรม ประจำปี 2565 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา 2. รางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม ปีการศึกษา 2565 3. รางวัลโครงการโรงเรียนสุจริต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภท กิจกรรมการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ระดับดีเยี่ยม รางวัลของคณะครู 1. รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ด 2565 ระดับภาคใต้และนำเสนอผลงานในระดับชาติจำนวน 3 ราย ดังนี้ คุณครูณัฐิยาคาโส กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คุณครูอารมณ์รักสีทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ คุณครูพัชราพรกลิ่นเกษร กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม 2. รางวัลคุรุคุณธรรม ประจำปี 2565 ประเภทครูผู้สอน 3. คุณครูเมธินีสรรเสริญ นำเสนอผลงาน กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ระดับคุณภาพดี 4. คุณครูวิลาวันปล้องนิราช นำเสนอผลงาน กิจกรรมนวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับคุณภาพดีมาก คุณครูเรวดีสีขาวที่ปรึกษา กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับมัธยมศึกษา ระดับคุณภาพดีมาก รางวัลของนักเรียน 1. นางสาวณัฐธิดาคงเดิม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เข้ารับการประเมินนักเรียน เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับจังหวัด ประเภทนักเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 2. เด็กชายนนทพัฒน์สุลเม็ด เด็กชายณัฐภูมินทร์ศรีรักษา เด็กหญิงสุธิมาแก้วทับทิม เด็กหญิงณัฐดาบุญกลับ นำเสนอผลงานกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับมัธยมศึกษา ระดับคุณภาพดีมาก นายปรวิทย์ศิริวัฒน์ได้รับรางวัลดีเด่น โครงการประกวดภาพวาดเชิงสร้างสรรค์ ในหัวข้อสิ่งแวดล้อมไทยในอีก 20 ปีข้างหน้า 4. นางสาวกชกรแก้วนพคุณ นายปรวิทย์ศิริวัฒน์ นางสาวณัฐธิดาคงเดิม และนางสาวกฤติยาวันจันแสงกุล ได้รับรางวัลยุวชนคุณธรรม เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี 2565